สวัสดีจ้า วันนี้ก็สิพาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งวิธีลาปลายแขนเด้อจ้ะนี่ เราก็สิตั้งบล็อกไว้ตามขนาด ที่ลูกค้าต้องการนะจ๊ะ ฝั่งหนึ่งก็สิเป็นขนาดของเพิ่น อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นริมของผ้า ที่จะออกมาบ่ให้เพิ่นแลบหลายเด้อจ้ะ เราจะพับลง มือข้างล่างก็จะสอดไว้ เอานิ้วเราสอดไว้เด้อจ้ะ คันพี่น้องบ่ถนัดก็สามารถยกขึ้นเบิ่งได้นะจ้ะ เราจะ คันลาแบบนี้คันพี่น้องลาเป็นก็สิง่ายแล้วก็สิเร็วพร้อมนะจ้ะนี่เนาะ จะพับ ตามขนาดของงานเราเนาะ จะ จะช้าแหน่ก็จะเพราะที่ว่า คันลูกค้าตัดผ้ามาแบบสลับก็สิช้าแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ ถ้าคันบ่สลับก็จะเร็วอยู่ ค่ะ หน้าผ้ามากับหน้าผ้าเลยก็จะเร็วเด้อจ้ะนี่เนาะ เราจะเอามือเราดันออกไปเพื่อว่าจะบ่ให้เพิ่น ล้นบล็อก คันทางข้างพี่น้องย้านล้นบล็อกก็สามารถเอาเข็มแทงไว้ได้เด้อจ้ะ ตรงบล็อกเราน่ะ เอาเข็มสอดไว้ก็ได้ สอดไว้แล้วก็ติดกาวอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ สำหรับพี่พี่น้องคนใดเฮ็ดใหม่เราก็สามารถเอาเข็มแทง แทงไว้ เพราะว่าเราแทงเข็มไว้ก็จะบ่ช่วยให้ ผ้าเราปีนกับบล็อกเด้อจ้ะ เดี๋ยวมีโอกาสนี้ก็สิสอนวิธี เฮ็ด สอดเข็มเข้าไว้เด้อจ้ะ มันจะ สำหรับคนที่เฮ็ดใหม่ จ้ะ เวลาออกมาก็สิเสมอกัน นิ้วชี้ฝั่งทางนี้เราจะสอดเข้าไปเด้อจ้ะ สอดเข้าไป สอดเข้าไปในตัวผ้า ด้านในเด้อจ้ะ แต่ว่า ก็จะไล่ไปเรื่อยๆ พี่น้องๆเบิ่งไปเรื่อยก่อนนะจ๊ะนี่เนาะ ก็จะไล่เพื่อผลักผ้าออกไป คันเราเฮ็ดงานเร็วได้เราก็จะได้ไวเด้อจ้า คันเราเฮ็ด คันคนเฮ็ดหัดใหม่เราก็ค่อยเลื่อนเลื่อนไปก่อน เพราะว่าเราบ่ทันถนัดเด้อจ้ะนี่ หลังจากที่เราถนัดแล้วเราก็จั่งเพิ่มความเร็วขึ้น เราจะกดไว้ทั้งขาออกขาเข้าเพื่อเวลาโค้งเข้าแขนเข้าข้างจะได้เสมอกันเด้อจ้า แล้วก็ดันออกมา สำหรับคลิปลาปลายแขนก็มีส่ำนี้เด้อจ้า คันพี่น้องคันบ่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวหญิงจะเข้าไปตอบเด้อจ้า